คุณรู้ไหมว่าเขาชอบคุณมาก ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
มี
ผมไม่ได้พูดเล่นนะพรีมพรีมรู้มั้งไหมรู้ไหมพี่เขาเคยพูดไหม
ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยงั้นเล่าให้พรีมฟังนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังจริงคนของเราไปสัมภาษณ์
ไม่เคย
เกรทว่าถามจริงๆพรีมเหมาะจะเป็นนางเอกไหมเขาตอบว่าเหมาะมากคุณมองว่าพรีมเป็นคนยังไงนะที่คุณบอกกับเรา
คือด้วยด้วยความเป็นหม่อมหลวงอะครับผมว่าอย่างแรกเลยที่ผ่านเลยคือน้องเขาเป็นคนที่
อืม
เขาเป็นคนที่ดูสง่า แล้วเขาเป็นคนสูง
อืม
แล้วยิ่งแต่งตัวแบบเนี้ย ดูเป็นคนดูแบบแต่งตัวแล้วดูแพงอะ
อืม
แน่แน่นอน
จริงๆจริงๆจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ครับแล้วคือคือผมก็ว่าคือ
สูงสง่าแพง
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยเขามองคุณอย่างนั้นจริงๆนะเขามอง
จริง
ในขณะที่พรีมก็มองคุณว่าเตี้ยดำค่ำ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่จริง
ๆอ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
คุณจะสุดแพทย์เลยทีเดียว
เอาไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอแล้วพรีมมองพี่เขายังไง
จำได้เลยค่ะตอนแรกมีแต่คนบอกว่าโอ้ยอย่างพี่เกดเนี่ยนะจะเป็นคุณชายได้
เออเออจริงๆมีคนพูดอย่างนั้นตลอดเวลาเลยอืม
มีแต่คนแบบ ใช่ค่ะจนถ่ายละครด้วยกันเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคุณชายได้จริงๆค่ะ
อืมอืม
คือพี่เขาเป็นคนเท่นะคะเป็นคนแบบ
โอ้โห
ขอบคุณครับน้องพรีม
เป็นคนเท่ค่ะเป็นคนพี่เขาก็มีมาดเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วเวลาอยู่ในกองละครเขาช่วยไหม
ช่วยช่วยเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นซีนแบบ
อืม
ยากๆหรือว่าซีนอารมณ์พี่เกดกับหนูก็จะเหมือนแบบ
อืม
ทำความเรียกว่าอะไรอะทำความคุ้นเคยกันเนาะเพื่อที่จะเหมือนรู้สึกได้จริงๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ บางฉากที่ สองเราสองคนที่จะต้องผ่านไปด้วยกันในเรื่องเป็นซีนดราม่าหรือว่าอะไรที่จะต้อง
อืมใช่ค่ะ
เล่นความรู้สึกกันที่มันหนักๆอะครับ ผมก็จะ กอดน้องคือแบบ มันเหมือนพอน้องเขากอดเราอย่างเงี้ย
ก่อนก่อนในฉากหรือไงครับ
ก่อนก่อนเข้าฉากครับ
อ่ะเดี๋ยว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 
ไม่ใช่
เดี๋ยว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  ไอ้ก่อนในฉากก็ไม่มีใครโกรธหรอกนะครับ ไอ้ก่อนเข้าฉากต้องกอดทุกฉากนี่มันก็งงๆนิดๆนะฮะ
<laughs> ไม่ทุกฉากครับอาต๋อย
ไม่ไม่ใช่อ่ะเฉพาะฉากที่มันต้อง
เฉพาะฉากที่มันต้องยากๆแล้วคือว่า
อ๋อนี่ก็เรียกเขาไปกอดเหมือนกัน
คือ
อะไรเนี่ย
คือตอนแรกเราจะจับมือกันก่อนแล้วจับมือโอเคคือเหมือนกับว่ามันเป็นการให้กำลังใจว่า
อ่า ให้ใจ
โอเคนะเราเราจะผ่านฉากนี้ไปให้ได้ให้
จับมือแล้ว ใช่ค่ะ
อืม
ให้ดีที่สุดแล้วก็
อืม
คือด้วยความที่ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าการที่ผมกอดน้องเนี่ยช่วยน้องได้ขนาดไหน
อืม
ผมผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าไม่ไม่เคยถามแต่รู้สึกว่าโอเคพอมันกอดแล้วผมก็รู้สึกว่า
ไม่เคยถาม
น้องเขาเปิด เหมือนเปิดเหมือนพร้อมคือเหมือนเหมือนเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆผม
คือคุณไม่รู้แล้วว่าคุณกอดไปแล้วเขารู้สึกยังไงแต่คุณรู้ว่าเวลาคุณกอดเข้าไปแล้วรู้สึกดี
อ่าฮะ รู้สึกดีรู้สึกรู้สึกว่ารู้สึกว่าน้องเชื่อใจเราครับอาต่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รู้สึกว่ามันเป็นเป็นการเชื่อใจกันแล้วแล้วมันเป็น
อ่าถึงว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่จะกลับตอนเย็นจะกลับบ้านก็ขอกอดขอกอดขอกอดตลอดว่าอะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรเนี่ย
ไม่มีครับอาต่อยครับ
ไม่มีอะไรเขาบอก
มันเป็นการเหมือนแบบ พอจะแสดงเข้าไปในฉากแล้วมันมันรู้สึกสบายใจขึ้นจริงๆค่ะ
อือฮึ
อืม
ใช่ใช่ครับ
เขาเรียกเป็นความอบอุ่นที่มอบให้แก่กันไปถ่ายที่ไหนครับเกรท
หลายที่มากนะคะ
หลายจังหวัดมากครับอุทัยธานีสระบุรี
เหรอครับ
บุรีรัมย์กาญจนบุรี
บุรีรัมย์โคราช หลายที่มาก
แต่เราเห็นนะป่าเดียวนะฮะในละครเราเห็นนะป่าเดียวนะ
<laughs> แต่ไม่
ไป
ฮะ
ใช่ครับ
แยกแยะเอา
คือเรา
ใช่ครับ
เอง
เดินไปตรงนี้แพลบข้ามจังหวัดแล้วนะฮะ
อาต่อยอย่า อย่าไปบอกครับ
เออไม่ไม่ไม่คือเดินไปปุ๊บข้ามจังหวัดนะโอ้โหมาถึง
ใช่มีมีฉากหนึ่งก็สองจังหวัดนะฮะ
อืม
อ๋อฮะมาถึงดูตรงนี้ปุ๊บเห็นภูเขาโอ้โหสวยๆอีกจังหวัดหนึ่งนะฮะ
อาต่อยครับ ใช่ครับถูกต้อง
แต่ว่าผู้จัดนี่ลงทุนขนาดที่เรียกว่าซีนนี้ไม่ได้ซีนนี้กับพระเอกนางเอกเดี๋ยวเขาจะรู้สึกอันนี้ต่อกันเดี๋ยวเขาจะห่วงหาอาทรกันเดี๋ยวตรงนี้จะต้องซึ้งเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาหลายๆป่าหน่อย
มาก ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ชุดหนักไหมเห็นบอกนางเอกชุดหนักมากเหรอ
หลายชั้นค่ะ
เหรอทำไมอ่ะ
คือด้วยความที่ว่าต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายเราสมัยก่อนการปลอมตัวเป็นผู้ชายก็จะไม่สะดวกเท่าสมัยนี้ค่ะก็จะต้องมีตัดผ้า
ในเรื่อง อืม อืม
เป็นของแบบของพรีมเองเลยค่ะก็จะเป็นผ้ารัดหน้าอก
ผ้าแถบรัดไม่ให้มีผู้หญิงมีหน้าอกก็อย่าให้มีซะอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นผ้ารัดเอวค่ะเหมือนเสริมตรงเนี้ยไม่ให้มันมีแบบ
อืม เว้าโค้ง
เว้าโค้งใช่ค่ะแล้วก็มีผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเอาไว้รัดให้ทั้งสองส่วนต่อกันค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นทั้งหมดสามชิ้น
อืม
แล้วก็มีเสื้อเชิ้ต
อืมสี่
แล้วก็ คะ
สี่เข้าไปแล้ว
สี่แล้วก็มีเสื้อกั๊กอีกค่ะห้าชิ้นค่ะ
ห้า ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เออนี่อยู่อย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องเลยเหรอเนี่ย
อยู่อย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องค่ะ แล้วผ้าที่ใช้รัดข้างในค่ะคือตรงที่เอาไว้เสริมตรงเอวค่ะเขาใช้ฟองน้ำเสริมเข้าไปซึ่งฟองน้ำมันเป็นอะไรที่ไม่ระบายอากาศเลยทีเดียว
อ่า อืม เออเออเออ
ก็
ร้อนมาก
เหงื่อไหลเป็นน้ำตกอยู่ข้างในเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันนี้ที่เกรซมาบอกว่าเหม็นจักแร้เนี่ยเหรอ
ไม่เคยพูดเลย
อ๋อไม่เคยพูดเลยอ๋อไม่เคยพูดเลย
ไม่เคย ไม่เคย
นั่นคือความลำบากของฝ่ายหญิง
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะอีกเรื่องที่ยังไม่ได้บอกคือรองเท้าด้วยใช่ไหม
หนักมากค่ะ
อ๋อรองเท้าเดินป่าผู้หญิงอ่ะ
เป็นรองเท้าเดินป่าของผู้ชายค่ะคือมันไม่มีหรอกรองเท้าเดินป่าของผู้หญิงค่ะ
อืม อืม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 
ก็เลยหนักก็หนักแล้วมันแข็งด้วยค่ะด้วยความที่ว่ามันต้องทนไงคะ
อืม อืม
ก็ถ่ายละครเสร็จแล้วแบบรองเท้าป่าเป็นขีดเขิดบางอันก็เป็นรู
เออเออ
อืม
คือโดนจากการโดนหนามที่แบบ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ว่าข่วนของผมก็มีครับใช่
โดนกันจริงๆโดนกันจริงๆ
ก็เลยนึกกันว่าแบบนึกสภาพถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่รองเท้าแบบนั้นเท้าพวกหนูก็คงไม่เหลือ
ตายแน่
ใช่
แล้วค่ะ
อืมแต่ชอบ
ใช่ค่ะสนุกค่ะ
สนุก คุณชอบคนไหนบ้างครับในตระกูลจุฑาเทพทั้งห้าคน
แต่เรา เราก็ต้องชอบพี่เกรทไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเล่นละครเรื่องเดียวกัน
ชอบเขาเนี่ยที่ชอบเขาไว้ก่อนเนี่ยเพราะเขากอดเอากอดเอาเปล่า
ไปเจอกัน
ฮะ
ไม่ค่ะ
นี่ตบ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งค่ะคือทุกครั้งที่
เออ
ห้าคน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันทุกคนแบบ
จะเรียบร้อยมากครับ
สภาพในกองไม่ว่าจะเป็นทีมงานตากล้องทุกคนจะเดินหน้าแบบเริ่มเครียดแล้ว
ครับ
เครียดตั้งแต่เช้าเริ่มแบบ คือดูออกเลยค่ะว่าหนักใจมากกับห้าคนนี้
ไม่ใช่คนครับตอนเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดฮะผมโตกว่าผมพูดได้นะ
ครับ
ผมโตกว่าผมพูดผมพูดได้ผมโตกว่านะฮะ
ครับ
คือตอนที่อยู่ด้วยกันครบห้าไม่ใช่คนครับ ลิงครับ
ลิงค่ะ
ลิงดีๆนี่เองเลยครับห้าลิงอยู่ในกองซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับโป๊ปไม่น่าจะเป็นไปกับเขาเลยนะครับ
ครับ
ก็กลายเป็นตัวร้ายไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทำไมมันสนุกขนาดนั้นเลยครับน้องๆอีกสามคนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเด็กใหม่ด้วยซ้ำคุณทำซะเละหมดเลยเหรอครับ
ที่ต้องต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับผมผมรู้รู้ตัวเองว่าการที่เรามาเป็นพี่ชายใหญ่เนี่ย
เออ อืม
เราต้องดูแลน้องๆ
เออ
ทั้งทั้งนอกจอ
และในจอ
แล้วก็ในจอ
คุณเล่นซะป่นปี้เลยนะครับนอกจอน่ะ
ไม่ได้ป่นปี้ครับอาต่อยคืออย่างแรกต้องแบบว่าต้องนี่ขอชมก่อน
อืม
ที่รู้สึกดีใจมากที่ น้องสามคนเป็นเด็กใหม่เพราะว่าหนึ่งเขาทำให้ผมรู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นน้องชายจริงๆและพี่โป๊ปด้วยความเป็นมืออาชีพ
อืม อ่า อ่า
เขาก็ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าเขาเป็นน้องจริงๆอันนี้ต้องขอบคุณก่อนแต่พอเข้าฉาก
อืม อืม พับ
ด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้นั่นก็เล่นไอ้นี่ก็เล่น
เออ
ไอ้นี่ก็เล่นแล้วตัวผมเนี่ย ผมต้องโฮใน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 
อู้ตาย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 เอาดีใส่ตัวตาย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 ต้องโฮ
อ๋อจะมีจะมีบางฉาก
ท่านผู้ชมเล่าเลยดีกว่าเข้าฉากกับโป๊ปครั้งแรกเล่นไม่ได้เลย
เออจริง
ความที่ข้างนอกเล่นกันไว้โทษนะฮะลิงกันไว้เยอะแยะแต่พอห้าสี่สามสองปุ๊บเล่นไม่ได้มองหน้าโป๊ปไม่ได้ครับมองไม่ได้
กับกับพี่โป๊ปนี่สนิทกันอยู่แล้วไงครับเพราะว่าเล่นฟุตบอลด้วยกันแล้ว
อ่าอ่า อืม
เข้าฉากต้องมีซ้อมก่อน
อืม
เป็นการเข้าฉากกันครั้งแรกซ้อมได้เอาหลอกกันพูดไม่มองหน้ากันครับ
อืม อ่าอืม
ไม่มองหน้ากันก็เอาแค่ว่าพูดผ่านอะอ๋ออ๋อแบบนี้แบบนี้แต่ไม่มองหน้ากันมองแล้วก็แบบ
อืม โอเค
<laughs>
<laughs>
มองแล้วแบบยิ้มหัวเราะแบบ
อ่า
เนี่ยจะ
น้องกูเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ปุ๊บพอห้าสี่สามสองปุ๊บ มองตากันทุกอย่างเล่นเล่นกันหมดแต่พี่พี่พี่หนุ่มวอมาบอกว่า เฮ้ยให้มันรู้สึกมันมีอารมณ์เป็นพี่น้องกันหน่อยดูแข็งแข็งมากเลยอะเอาแล้วเอาแล้ว
อืมอืม อืมอืม
ทำไงวะเนี่ย แล้วก็โอเคตั้งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โชคดีที่ ไดอะล็อกมันโอเคแล้วแต่ว่าโชคดีที่พี่โป๊ปเขาก็
ช่วยหน่อย
มองมองตาผมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นน้องจริงมันก็เลยทำให้ผม ก็รู้สึกว่าเขาเป็นน้องเขาก็รู้สึกว่าผมเป็นพี่
อืม
ทุกอย่างมันก็เลยผ่านไปได้ด้วยดี ครับ
ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับยากมากการเล่นละครกับเพื่อน
กว่าจะผ่านใช้เวลา ใช้เวลาในการถ่ายทำทั้งหมดนานเท่าไหร่ครับเรื่องนี้
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน
แปดเดือนเนี่ยนะเรื่องของเราเนี่ยนะ
แปดเดือน เรื่องเดียว
เรื่องของเราคุณชายธราธรตอนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
ฉากไหนที่คุณชอบมากที่สุด
ถ้าในส่วนตัวผมเลย ฉากที่เราหลงหลงป่าไปด้วยกันแล้วแล้วตอนกลางคืนเป็นฉากที่บอกบอกรักกัน
อ๋อ
เป็นฉากฉากนั้นก็อยู่ในป่ากันห้าทุ่มเที่ยงคืนเนาะวันวาเลนไทน์ด้วยผมจำได้
อืมอื
โอ้ย
ม
จริงจริงจริง
ท่าน
อยู่ถ่ายกันในป่า
ท่านผู้ชมครับไม่ไม่มีอะไรนะครับน้องน้อง
จริงๆครับเป็นเราเราอยู่เราอยู่เราอยู่กันในป่าแล้ว
ใช่
อืม
ก็เป็นฉากที่
ค่ะ
หลังจากที่โดดลงมาช่วยนางเอกแล้ว
อืม
อยู่ที่น้ำตกแล้วก็เป็นฉากที่เราอยู่ด้วยกันสองคนจริงๆแล้วแบบมีกองไฟกองหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยืนแล้วก็บอกความในใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ก็ก่อนถ่ายแล้วก็คุยกันเนาะแล้วก็ได้กอดน้อง
อืม เน้นแต่เรื่องก่อน
ไม่ใช่คือว่า
เน้นแต่เรื่องก่อนน้อง
<laughs> คือว่าคือว่าว่าส่งส่งอารมณ์ให้กันว่าโอเคฉากนี้เราเรา
พริมนี่พริมไม่รู้ตัวบ้างเลยเหรอว่า ว่าอีจันนี่
อาตอยอย่าบอกน้องแบบนั้นเดี๋ยวน้องเขากลัวผม
ยังคืนหนูง่วงนอนค่ะหนูก็ก็กอด
อ๋อ อ๋อหนูง่วงนอนเพราะฉะนั้นพี่เขามาก่อนเลยโอเค
ก็ก็เพื่อให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับ
หนูก็ เบอร์เบอร์ไป
ไม่เธอรู้ไหมว่าทำไมเขาเล่นได้ดีมากและเล่นได้เวลาเข้ากับเธอดีทุกเพราะเธอเป็นเหมือนตัวนั้นจริงๆนะเธอเป็นเหมือนตัวในละครจริงๆเลยเธอเป็นมะปรางจริงๆเธอเข้าใจไหมความน่ารักของหนูว่ามันทำให้เป็นแล้วหนูชอบฉากไหนมากที่สุดคะ
ใช่ครับ
อ่าโห หนูชอบทุกฉากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
เหรอ ตายหนูโลภนะ
ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่อลังการมาก
อืม
อืม
จริงๆค่ะแล้วก็
อืมอืมอืม
ฉากตอนฉากสุดท้ายเลยค่ะ
อืม
ตอนที่ คือหนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไปอังกฤษ
ที่จะไปอังกฤษ
อืม
คือหนูจะ
อ่า
หนีหนีถ้าให้พ้น
หนีใช่
อยาก
อืม
ค่ะคือหนูตัดสินใจที่จะไม่ทำตามใจตัวเอง
อืม
ตัดสินใจที่จะปล่อยให้เขาสองคน
ได้แต่งงานกัน
ได้แต่งงานกันตามความถูกต้อง
อืม
แล้วก็ ไม่บอกดีกว่าว่ามันเป็นฉากใกล้จบเนาะแต่มันเป็นฉากที่โรแมนติกมากจริงๆค่ะ
อืม อยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมบ้างฝากหน่อยไหมคะน้องพรีมขา
ค่ะ ก็ฝากละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพด้วยนะคะตอนแรกตอนคุณชายธราธรค่ะซึ่งทั้งพี่จ๋าทั้งพวกเรานักแสดงแล้วก็ช่องสามทุกคนตั้งใจกับโปรเจกต์เรื่องนี้มากค่ะแล้วก็เป็นซีรีส์เป็นละครที่มีหลากหลายรสชาติเป็นการเล่าความรักในหลายมุมมองหลายรูปแบบค่ะก็อยากจะฝากด้วยนะคะแล้วก็ฝากตัวพรีมด้วยนะคะซึ่งเป็นละครเรื่องที่สองเองก็
อือฮึ
อยากจะฝากพัฒนาการของพรีมด้วยค่ะ
อืม น่ารักนะฮะเด็กคนนี้น่ารักเด็กคนนี้น่ารักจริงๆสำหรับเกรทเขาคงไม่มีอะไรฝากนะครับเพราะว่าเขาก็อยู่มาจนขนาดนี้แล้วเอามีอะไรเหรอฮะ
อาต่อยครับยังยังอายุน้อยอยู่เลย
อ๋อโอเคโอเคเชิญฝากครับเชิญฝากครับ
ครับก็เพิ่งเป็นละครเรื่องที่สามของผมนะฮะ
โอ้ ตาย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 
ก็อยู่อยู่ช่องสามมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วครับก็ดีใจครับต้องขอบคุณช่องสามขอบคุณผู้จัดที่ให้โอกาสได้ผมมาได้เล่นละครโปรเจกต์ที่สำคัญขนาดนี้ก็ ฝากกับ character ใหม่ๆครับอย่างเป็นคุณชายธราธรก็ให้เปิดใจ รับ character ใหม่ๆของผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันครับ
แต่ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ชมนะฮะ อย่างที่เขาพูดถูกเป๊ะเลยอย่างที่เกรทพูดถูกเป๊ะเลยถ้าท่านทำใจเป็นกลางนิดนึงแล้วท่านดูผมการันตีได้ว่าท่านไม่เสียความรู้สึกในการดูละครเรื่องนี้ดูแล้วจะมีความสุข การดูละครพีเรียดเราได้เห็นว่าคนสมัยก่อนเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงกันนั่นเรื่องหนึ่งแล้วนะครับเรื่องที่สองเราได้เห็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบนี้ และเรื่องสำคัญเรื่องที่สามเลยเขาตั้งใจแล้วเขาทุ่มทุนมหาศาลเหลือเกินสำหรับการทำละครเรื่องนี้ ท่านไม่พลาดแน่นอนถ้าท่านได้ดูละครเรื่องนี้ท่านจะมีความสุขครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายธราธรครับ
ครับ ขอบคุณครับ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับน้องพรีม-รณิดาและคุณเกรท-วรินทรที่ได้มาร่วมรายการกับเราจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายธราธรละครฟอร์มยักษ์ของช่องสามฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมครับละครเรื่องนี้ผมบอกแล้วดูไงก็มีความสุขดูแล้วมีความสุขจริงๆฮะมันได้ความรู้สึกดีๆและอย่างที่พูดอ่ะท่านไปดูฉากโรแมนติกฉากรักนะฮะแล้วทำใจกลับไปในอดีตนิดนึงนะฮะแล้วจะมองเห็นแล้วว่าเออคนสมัยก่อนเวลาเขารักกันหรือเขารู้สึกกันเขาไม่ได้บอกมันตรงๆตรงๆกว่าเขาจะพูดได้กว่าจะจริตจะก้านกว่าจะกระมิดกระเมี้ยนกว่าจะออกมาได้เนี่ยนะเด็กผู้หญิงคนนี้
ครับ
เล่นได้ใจครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เด็กผู้หญิงคนนี้เล่นฉากพวกนี้ได้ใจจริงๆครับเพราะอีตานี่ครับ เพราะอีตานี่กอดก่อนทุกฉากครับ กอดแล้วกอดอีกกอดจนบางทีนางเอกบอกว่าพี่พอแล้วมึง แต่เขาเล่นด้วยกันได้ดีเขาเล่นด้วยกันได้ดีจริงจังมีความรู้สึกจริงๆก็บอกให้คือเราก่อนจะมาออกเนี่ยเราทำงานนะต้องให้เรามาดูว่าให้เราดูทั้งหมดเราดูเราเห็นแล้วเออเวลาเธอเข้าฉากเราถึงได้ชมว่าเธอเก่งขึ้น เก่งจริงๆฝากด้วยครับอีกครั้งหนึ่งสุภาพบุรุษจุฑาเทพคุณชายธราธรครับ
ขอบคุณครับ
นั่นคือเรื่องราวของสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนแรกนะฮะคุณชายธราธรจริงๆแล้วไม่ค่อยนึกเลยว่าตัวจริงๆน้องเกรทแกจะเล่นเป็นคุณชายได้แต่เวลาเข้าในละครน่ารักนะ
น่ารักมากครับคู่นี้โอ้โหน่ารักมาก
น่ารักนางเอกก็น่ารัก อืม
คือนางเอกเหมาะกับผมด้วยเหมาะมากเหมาะมาก
ของเขาคือ
สุภาพบุรุษผุดมาเกิด
<laughs> ฉากแรก
ฉากแรกที่วัด เด็กวัดวิ่งผ่านมาหอนเออ ตัดขึ้นท้องฟ้ามีผีพุ่งใต้มา
แล้วเสร็จแล้วไข่มีไข่อยู่ใบนึงใบขนาดนี้เลย แล้วอยู่ๆไข่แตกลอกมาเป็น
เป็นหน้าเขา
โอ้ยมานี่ดีกว่า
อ๋อเหรอครับเอาไปเอาแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เล่น
สุภาพบุรุษผุดมาเกิดออกจากไข่เลยนะออกจากไข่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอายเขาอายเขา